สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาขึ้นโคกอีกแล้วนะครับผม วันนี้เฮาสิมาใส่บ่วงลวดนะครับพี่น้องใส่บ่วงลวด น้ำเลาะนี่แหละครับผมหมายเลาะโคกเลาะหยังนี่แหละ หาเขาเอิ้นเนี่ยหาดักหนูนะครับพี่น้องหาดักหนู นำตรงไฮ่ตรงนา ช่วงนี้ก็ลมหนาวดีๆครับพี่น้องอากาศเย็นสบายสบาย <laughs> ก็สิใส่หมวกอีโม่งนะครับเพราะว่า แมงวันมันหลายนะครับพี่น้องแมงวันจ่อเทื่อโอ้ จ่อหน้าจ่อตาบางเทื่อเฮามานำตรงไฮ่ตรงนา บ่รู้ว่าหม้องใดเพิ่นเฮ็ดสวนเนี่ยนะครับพี่น้องแมงวันมัน จู่โจมนี่ขนาดลมๆเนี่ยคันบ่ลมนี่แฮ่งสิคักครับพี่น้อง ลมแฮ่งสิหลายแมงวัน มันสิ ออกมาจากสวนคนเนาะ มันมานำฝน ก็มื้อนี้เฮาสิมาหาเลาะใส่ หนูนำตรงไฮ่ตรงนาแหละครับพี่น้องเลาะ ทั้งหน้าโคกหน้าโนน เบิ่งกันครับผมว่าสิมีหนูให้เฮาใส่บ่ ไปครับผมไปหาเลาะใส่หนูนำกันครับ ลุยกันครับ มีคล้องหนูอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับผมคล้องหนูเห็นบ่พี่น้อง มีคล้องอยู่ครับนี่เนี่ย นี่ครับผมคล้องมันแล่น โอ้ผมเบิ่งลักษณะแล้ว มันแล่นอ้อมเลยตัวนี้พี่น้อง หูเนี่ย น่าจะมีหนูอยู่พี่น้อง นี่มีฮอยขวด ฮอยหมาขวดแต่ว่าก็ คิดเบิ่งแล้วยังมีอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งลักษณะคลองยังมีอยู่ นี่ครับผมเป็นโพนนะครับพี่น้องโพน เอาไว้ใส่เลาะนี่ล่ะ มันต้องเจอลวด คูพิฆาตเฮานี่ครับพี่น้อง ลวดคูพิฆาต โอ้ดินแกนเสียบค่อยลงมาพี่น้อง มองนี่แกนไว้ แต่ว่ามันเป็นตะหนูลงมาดีนะครับพี่น้อง เป็นตะหนูผ่าน แกนก็ต้องเสียบพี่น้อง นี่ ลอยครับ นี่ครับผมเป็นตะหนูลงมาครับพี่น้องเป็นทางสั้นๆ โอ้พี่น้อง มันคว้างเนี่ย โอ้ย หญ้านี่หลายพี่น้องนี่ ปักเจ็บๆหนึ่งคว้างไปหั่น ครับผมคว้างไปหั่น คว้างอ้อมโพนนะครับพี่น้องอ้อมโพนเลย ใส่ไว้นี่จักหลังหนึ่งก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับ กับผมเรียนข้างโพนเลย จัดไว้งามๆเลยครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง คว้างมันนี่ นี่ครับผม คว้างเลยเนี่ย เลาะโพนเลย ครับ ออกไปนั่นเดี๋ยวจะใส่ไว้นั่นหลังหนึ่งครับพี่น้อง ผ่านมาตรงเรียบร้อยพี่น้อง ลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมวือวือเลย ดักทางลงมาเลย ครับผม ทางขึ้นทางลงเพิ่นดักไว้เลย หญ้าก็ปักดีๆพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ เฮ้ย ดินมันแก่นนะพี่น้องเสียบยากจักหน่อย เรียบร้อยครับ เลาะสระสิมีบ่สิมีแต่เลาะโพน หนูก็หายากเด้พี่น้อง หนูบ่มีขวยเลย <laughs> ติน้ำสระมันสิมีขวยนะ เลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิ เลาะใส่ไปเรื่อยๆนะครับจักสิได้ใส่หน่อยใส่หลายล่ะครับพี่น้องเพราะว่า มันบ่ค่อยมีนะก็ มีแต่อยู่โพนนั่นแหละ อันบ่มีหม่องอื่นก็เลาะนี่ก็สิได้ใส่แต่อยู่โพนล่ะครับจังถามมาเบิ่งมาลุ้นกันครับเดี๋ยวขอเลาะเบิ่ง อีกก่อนครับถ้ามันได้พอหม่องอีกเนาะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิง บ่วงหนูนะครับพี่น้องผมใส่หนูไว้เลาะโพนนะครับพี่น้อง เห็นมัน มีคว้างหนูอ้อมโพนก็เลยว่าเอ้ามื้อนี้ ใส่แล้วก็พาพี่น้องมาลุ้นนำกัน รอบนี้ใส่เป็นบ่วงลวดนะครับพี่น้อง บ่วงลวดก็ได้ใส่บ่หลายหลังนะครับพี่น้องอ้อมโพนเลย ไปครับผมไปเบิ่งกันครับ นี่ครับผม หมาดำมานำ <coughs> ดำ เฮาใส่ไว้ ถืกบ่ล่ะพี่น้อง หลังนี้บ่ถืก บ่ถืกก็สิใส่ไว้คือเก่าเด้อพี่น้อง มันเป็นตามีหนูแล่นอยู่ เลาะเบิ่งกัน เฮ้ยพี่น้อง โอ้ย นี่ พันหลัก พันหลักจนบ่ดิ้นพี่น้อง มันตายแล้วบ่ โอ้ นี่ครับผม พันหลักจนตาย โอ้โห เบิ่งครับ โอ้ย หนูตัวงามอยู่เด้ อ้วนตุบเลยพี่น้อง แม่นหนูแม่ไข่ซะบ่ โอ้ ครับผม ว่ามันรัดแน่นนะ มันดิ้นพันหลักนะพี่น้องเนาะ โอ้ มันเคยถืกไอ้นี่มาแล้วพี่น้องนี่ ถืกบ่วงเขาเจ้านี่ แต่ว่ามันขาดนี่ ยังมาถืกเฮาอีก โอ้ <laughs> มันแม่นแผลมันมีข้ออยู่ข้อนี่ครับผม แต่ของเฮานี่บ่ขาดพี่น้อง ของเฮาใส่สองเส้น เขาเจ้าใส่เส้นเดียว นี่ครับผม แต้มแรก ครับ โอ้ พี่น้อง เอาอีกแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดำ หลบ หลบไป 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 หลบ หลบ โอ้ พี่น้อง มันตายอีกแล้ววะ ว่ามันตายนั่นบ่ติง อู้ นี่ครับผม โอ้ เขาก็ตายนะ โอ้โห ผลมันพัน พันอันนี้พี่น้อง พัน เขาเอิ้นพัน พันอันนี้แฮง พันหลัก <laughs> มันมาขวางอะ มันก็เลยห้อย มันบ่มีหญ้านี่เนาะครับพี่น้อง มันเป็นไอ้พันนำกกไม้ โอ้โห แน่นเลย นี่ตัวสอง โอ้ การในการพี่น้อง รอบโพนในเฮาพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็บ่ถืกครับ ครับพี่น้อง เบิดได้เลยครับ รอบโพนนะครับ มื้อนี้ใส่รอบโพนก็จัดไปครับพี่น้อง หนูสองตัวงามๆ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับ นี่นะครับผม หมายนำท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ จัดไป ใส่ไปเรื่อยๆ หม่องใดยังพอมีหนู ส่วนใหญ่ก็มาเก็บตกขี้เก่าเขาเจ้าล่ะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้สองตัว สองตัวงามๆ อยู่ครับพี่น้อง แต้มสวยๆ นะครับพี่น้อง หนูกำลังตัวงามเลย นี่ครับผม ผลงานนะครับพี่น้อง ดักหนูรอบโพน รอบโพนนะครับพี่น้อง รอบโพนครับ ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง เห็นคลองมันนะพี่น้อง มันมีคลองอ้อมโพนเลย ผมก็ได้ใส่ไว้กันนะ <laughs> มาเห็นคลองงามๆ จังซี่ แต่ว่ามันมีฮอยเขาเจ้าใส่ไปแน่แล้ว แต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งถืกบ่วงเขาเจ้าแล้วมีลวดพันอยู่ในคอนะครับพี่น้อง มันขาด ส่วนใหญ่เพิ่นใส่เส้นเดียวนะ มันสิเอาบ่อยู่ดอก คันมันดิ้นได้จังหวะ มันส่วนใหญ่มันสิขาด ของผมนี่ คันบ่ใหญ่อีหลีนี่ อยู่ครับพี่น้อง <laughs> รุ่นส่ำนี้อยู่ดีเลยแหละ อันนี้แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆ นะครับพี่น้อง พาพี่น้องดักหนูกับบรรยากาศลมวิวๆ แบบนี้เนาะ อากาศยามนี้หนูกำลังมันนะครับผม กะมื้อนี้ดักรอบโพนก็ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้องเนาะ เอาหมายเดียวเลย รอบโพนเลย จัด <laughs> รอบเลย กะฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ